ถักเสื้อคอเต่าแขนกับตัวแบบที่ยี่สิบสาม อี พี ที่ห้า สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ในแถวที่เก้านะคะ ก็พอดีถักวนมาถึงจุดเริ่มต้นเนาะ ถักวนมาถึงจุดเริ่มต้น แล้วก็ที่ถักทิ้งไว้ใน อี พี ที่ห้า ก็มาเชื่อมต่อเลยนะคะ เหลืออีกสองหลัก ก่อนจบแถวก็เหลืออีกสองหลัก สองหลักรวบนะคะ โซ่สาม โซ่สามมาลงตรงนี้ สามหลักรวบ จะได้เป็นคู่กันกับกลีบแรกที่เราถักไว้นะคะ หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ซีเข้าไปในจุดรวบดึงผ่านหมดเลย ขึ้นโซ่สาม เป็นโซ่สามแล้วก็ถักเพิ่มขึ้นมาอีกสองหลัก ถักเพิ่มขึ้นมาอีกสองหลัก โซ่ โซ่สามอีก โซ่สามนะ โซ่สามแล้วก็พันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอลงในตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็โซ่ โซ่ห้า เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง โซ่สิบนะคะ ได้สองโซ่และ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พันหัวเข็ม แล้วก็มาถักลง ตรงนี้ อ่า ก็โซ่สาม สามหลัก ถัดมาก็สามหลักรวบ พันลาย โซ่สามอีก แล้วก็ถัก อีก สามหลักรวบ ก็เป็นคู่กันแบบนี้ โซ่สาม พันหัวเข็ม แล้วก็มา อ่า ลดหลักตรงนี้นะคะ ทางขอบ ขอบด้านนี้ ขอบด้านนี้กับขอบด้านนี้ แล้วก็ขอบด้านนี้ เนาะ ลดหลัก ด้านในก็ไม่ ไม่ได้ลด ถักปกติไปเลย หลักตรงหลัก โซ่สอง แถวนี้ก็โซ่สองตลอดนะคะ โซ่สองไปจนจบลาย อ่า สองหลักสุดท้ายนะคะ ก็รวบ โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาถัก คู่ของ คันลาย ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม พันหัวเข็ม แล้วก็ลงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พันหัวเข็ม เขาจะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม มาขั้นลาย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปลายที่สอง ไปลดลาย อ่า ของลายที่สอง ลดหลักของลายที่สอง ข้างนี้กับข้างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันเนาะ โบพาถักสองลาย แถวที่สิบก็ถักวนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็มาถักสามหลักรวบ เพิ่มขึ้นมา อีกกีบหนึ่งนะคะ ก็โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม โซ่สามมาแล้วก็มาถักลงพอหนึ่งคอลงใน ช่องห่วง อ่า ตรงนี้นะคะ สิบหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบสองค่ะ สิบสอง ลืม ขอโทษ ขอโทษ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โซ่สามค่ะ ก็มาถัก ขอบ ถักขอบขั้นลาย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ก็มาลดหลักขอบนี้ หนึ่ง สอง สาม ถักมาเลยค่ะ ง่ายๆ พอหนึ่งทอลงทุกหลัก พอมาถึงสองหลัก ด้านขอบก็ลดหลัก สองหลักรวบพร้อมกันเนี่ย เหลือสองหลักก็ รวบพร้อมกันเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ มาถักขอบขั้นลายเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ก็มาถักลงในในโซ่ห้า อ่า โซ่สิบตรงนี้สิบสองหลักนะคะ ก็เหมือน เหมือนลายแรกที่บัวพาถักเลยค่ะ ถักได้เนาะ ถักเหมือนกันแค่ปิแค่เพิ่ม แค่เพิ่มตรงนี้ โซ่สามมาแล้วก็มาถักสิบสองหลัก แถวที่สิบเอ็ดก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ จบแถวก็เหมือนเดิม ขึ้นต้นก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่ สาม แล้วก็ถักเพิ่มขึ้นมา แถวนี้เราจะขยาย อ่า โซ่ อ่า ขั้นลายอันนี้นะคะ เราต้องถัก ขยายจากสองก็เป็นสามเรา เพราะฉะนั้นเราต้องถัก ขึ้นมาคู่หนึ่งก่อน เพราะตรงนี้เราจะขยายให้เป็นจากสองกีบเป็นสามกีบ พอเราจบแถวเราก็ถักเพิ่มอีกกีบหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็โซ่สามมาปกติ แล้วก็มาลดหลักตรงนี้จากสิบสองหลักก็จะยังเหลือแป๊บนึงนะ สอง สี่ หก แปด เหลือแปดหลัก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ทำเป็นอันนี้ก่อน โซ่สามมาเนาะ โซ่สามมาแล้วก็เว้นหลักที่หนึ่งมา เอ็กลงในหลักที่สองนะคะ แล้วก็โซ่สิบอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็มาลง อ่า หลักที่สิบเอ็ดนะคะ เว้นหลักหนึ่ง ปล่อยไว้หลักหนึ่ง ลงหลักที่สิบเอ็ดก็ โซ่สาม แล้วก็มาถัก ตรงนี้ก็ใส่ สามกีบนะคะ ขยาย หนึ่ง สอง สาม ขยายเพื่อจะแยกลายนะคะ เราจะแยกลายหรือว่าเพิ่มลาย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลดหลักตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู ลดหลักไว้ก่อน หลักอันนี้ก็ต้องลดไปจน จนยังเหลือ สี่หลัก ข้างละสี่หลัก เนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะขยายออกมาเป็นสาม เป็นสามขาหรือว่าสามกีบ อันนี้ก็ถักมาปกติ หลังจากที่ลดสองหลักแรก สองหลักแรกก็รวบเข้าเป็นหลักเดียวกัน หลักต่อมาก็ถักปกติ ตรงนี้ก็ยังถักโซ่สองเหมือนเดิม จนกว่าจะจบลายนะคะ ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกที อี พี ที่ หก เนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาขยายตรงนี้ ได้แบบนี้นะคะ